ทางเข้าบ้านเขาทางร้อย
น้ำแข็งเหมือนครับผม
ธรรมชาติธรรมชาติเว้าไปเลย
ออกโทษทัศน์เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิบ่รอสิยางสิยาง
เดี๋ยว
ชาเดี๋ยวอยากกินเลย เอาเบียร์แค่ เบียร์แล้วอ่า มันไปทำอะไรคนขาตะเพง เออ
หมุนลงเอา โอ้ยลงแห้ง
ล้มเลยเหรอ
ตกสุดตัวเนาะ
ตบหลุด โอ้เลอะบ้านแล้วนะ
ปรับด้วย
สาวๆคนเห็นมาจากคนเลยล่ะ
สาวติดเรียน
อยู่ไรที่ล่ะ อยู่ไรล่ะ
อยู่ไร
กลับบ้าน
กลับบ้าน คุณจะไปเหรอ
พี่นอน
เรียนที่ไหน
วังเณร วังเณร
เขาบอกว่าเรียนมีด้วย
เล่นเรียนไม่ต้องไปแล้ว
ไปเลยให้เล่นน้ำได้วันนี้ไปเตรียมตัวเดี๋ยวตอนบ่ายจะเข้า
ปวดขา
หมดอีก
ข้างในข้างนอกได้ เผื่อตอนเย็นเราเขาให้ตอนเย็น
อะไร
ไอ้คาราโอเกะไหมครับ
ที่บอกไว้แล้วว่าตรงนี้ยกให้หมดเลยครัวร้านค้าแกไม่ต้องปิดเปิดทั้งคืนอยากจะเข้าไปท้อง
อ๋อถ้าเป็นคอมมันจะส่วนตัวหน่อยเผื่อเราอยู่ในห้อง
ท้องเอออยาก ส่วนตัวเลยเข้าเลย
หรือว่าเหมือนตอนนั้นมา
เข้าไปเหรอที่เมื่อเข้าไปป่ะ ห้องห้องน้ำเขาได้เป็นตู้อยู่ เออ เป็นตู้กระจกอาบน้ำว่าเดี๋ยวมองง่ายๆว่า
คือเขาให้เป็นบ้านเลยใช่ไหมเป็นตอนตอนนั้นไปน่าจะยังสร้างอยู่พอตอนที่พาพอ
ก็ ก็เขาสร้างเสร็จตอนปีแล้วอ่ะสร้างเสร็จตอนปี
ตอนเรามานี่เขาสร้างเสร็จยังพอตอนพอพาไป
เสร็จแล้วแต่พี่ก็มาทำไม่เสร็จ
อ๋อ
คือคือไม่คิดว่าเป็นของของรัฐไง ไม่รู้ว่าทำไงได้ เดี๋ยวเข้าไปกันดิ
แสดงว่าบ้านหลังนั้นเราเข้าได้เลย
เข้าไปเข้าเลยได้เลยข้างล่างเลยแต่บ้านเขาว่าเขายังไม่ไม่
อืม ยึดครองเลยใช่ไหมครับวันนี้
เอ่อเขายังไม่เสร็จสมบูรณ์หรอกเขาก็ปรับปรุงก็ไปเรื่อยนะ
เป็น
อ้าวเฟนแผ่นนี้มาจากไหนเฟน สิงห์ขนองมา
ขนองมา
ถ้าพี่ลองได้กับอุ้มนี่คือกันเลยนะพี่
เรือ
ไอ้ยังบอกขอขอลำขออะไร
เอ้ย มีมีคู่ไอ้เจ้าสายันนะเรือเชื่อแหละเชื่อได้บอกอ่ะ
โอ้ลืมพี่สายันเลย
ได้ก็ได้เข้าไปในเฟซบุ๊ก
ไม่ไม่ เขาไม่โทรหรอกโทรตามมาแต่แกอยู่ไม่ถึงอะไรเงี้ยไม่มาโทรเราอยู่ที่โน่นเลย
ลืมพี่ถ้าพี่สายันมานี่ชวนเลย เดี๋ยวให้ผู้โทรชวนพี่สายันหน่อย คิดว่ามันก็มีคู่ไป
บอกออกมาเลยเนี่ยทางสบายสบาย
ครัวหัวป่า
โอ้ยเข้า
ข้าวเหนียว
เอาเหนียว ได้ป่ะได้แจกยาไหมได้บอกปลา
แค่บ้าน บ้าน
ได้ไหมครับ
เราแค่ยางเหรียญ
พี่เอ้ย
ไม่ได้ดิ ได้เยอะ
เออไป
ได้ปลาไหนปลาถูกได้ได้มากี่ตัว
แต่ตัวผมผมก็ว่า
ได้ปลานองมา มันเป็นปลูกง่ายของเสาเยอะคนเดียว
นี่ไงสั่งขนมจีนเขาไว้แล้วอ่ะกินได้เลย อยู่อยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับถึงแล้วล่ะ เพราะอยู่ตรงหลังบ้านเอง
ตอนแรกไปนู่นมะเกลือใหม่เอาบ้านพอออกมะเกลือปลา
ที่ไปถึงเมื่อไหร่เหรอ
เข้ามะเกลือใหม่เออ
ไปเที่ยวไปเที่ยวครับไปเที่ยว
เทียงอยู่ได้พอเราบอกอีกหน่อยถ้าบอกม่วงหลายหลายอยู่
เดี๋ยวไป
หาจังใดก็คือได้ม้วนแขน
สวนเลย นั่นแล้ว ไม่ได้ไปแต่เรา
ปากพอไม่ต้องมาปากเลยนะหาอะไร
เคยเคยลาเคยลาเคยโกมุ่นแข็ง
ได้
หาได้จังไดก็ได้มุ่นแข็ง
นั่นแล้ว
อะไรคืออะไร
ยังไงนะ
อะไรวะว่า
ได้
สื่อสื่อความหมาย
อะไรวะ
ไปหายังไงไปหาทองคำไปหาเพชรในตมน่ะหาได้ยังไง
อ๋อ
มีมีเม็ดเดียวตรงนี้เลย
ก็เรียกมุนแคน
เออมู
มุ่นแขนมุ่นแขน
เอาเดียวผมก็รู้จักแต่มนแคนเท่านั้นแหละ
มันแข่งบอล
มันแคนแคน
ไม่บอกพอเลย
สาวลูกสาวเดียวนะ
สมบัติ
พอไม่รู้จักมูลแก่น
ที่เดียวเลย
เป็นไงมุนแคน
เออ มุ่นแขน
เอ่อ
ต้อง
ก็เหมือน
ทรัพย์สินมรดกไม่ไปไหน
เราโหจากแต่มุนแคน
เออ
อ๋อเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เป็นคนที่ว่าไปหาลูกสาวเดียวลูกสาวเดียวม้วนแขน
สมบัติ อยู่คนเดียวไม่มีให้คนอื่นอยู่คนเดียวเลยนะไปหาได้อย่าง
อ๋อนะผมจะอยู่หลังไหนเนี่ย
ฮะ ห้องใหญ่เลย
ไม่ใช่ครับหมายถึงบ้านเนี้ยหมู่บ้านเนี้ย
ก็เดินห้องใหญ่เนี่ยที่เป็นฉางข้าวเดี๋ยวพี่เอาข้าวออก
เออใช่ เคยพี่อยู่ไปทุกมองร้ายพี่อยู่
ไปไหน
สวยเลยเห็นตาไฟออกมา
เมียเถาเมื่อไปบ้าน
แม่แดงเสร็จแล้วแม่
ถามว่าไหนพูดจากมอง
ตามสบาย
ที่บ้านพอครับ
พ่อยังอ่ะ
พอสราวุธเมืองทองครับ
โอเค
ไปหากินนมเส้นใช่ไหม
ไปเดี๋ยวไปครับเชิญก่อน
ผมเชียร์ครับ yes มาจากสำนักสำนักงานครูเพิ่มตัวใหญ่ครับ
เรียกเมียเดียวกับ
พูดยังลิ้นพันกันเลย
เมาแล้ว
ออกไลน์แล้วออกไลน์
สองสามเฮ้เด้อ
วันนี้ผมมาทีมสามล้อแม่มา วันนี้ผมมาทีมสามล้อแม่มามาเจอ
กำลังออกจากบ้านพอไปที่นะครับ ครับครับ
กำลังจะย้ายที่
นะฮะ ค้างครับค้าง
อยู่ทางเขาเขามาเลยก็จะเห็นม่วง
ค้างก็มันมีที่พักมีเป็นรีสอร์ทเลยครับ
อันนี้บ้านบ้านยังไง
บ้านมะเกลือเก่า
เกลือเก่า
เอามาเลยเอามาเลย
แล้วเราไปเกลือไม่ดิ
ผมถามพอแล้วบอกได้ได้เอามาเลย ครับผมมาเห็นแล้วไม่ไกล ก็เดี๋ยวเตรียมมีก็ไม่มีอะไรออกมาแล้วเนี่ยออกมาแล้วจะไป
เอาสปายมาโหลนึง
เออเสียงแขกบอลสปายมาโหลนึง
ปลายแดง
ครับโอเคเลยครับครับผมครับ หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
ตาเอ๋ยตา ตาเจ้าอยาก
กุ้ง
เอาเอาเอาหน่อยก็หมดเลยครบ เอาเบิ่งตาไม่อุ้ม
มันเห็นยัง มันก้มต่ำ ก้มกันเปิดแหงก้ม
ก็จะขาขาเขาสั่น
เสียงเสียงเขาเนาะ
เดินไปเลยนะ
เดี๋ยวเขาจะรู้ เดี๋ยวเขาจะรู้เสื้อแดงเราเต็มกระเป๋า แฟน แฟนแฟนแฟนน่ะ แฟนพี่อะแฟนพี่ มาไปสิพาไป ถ้าสิไปก็มาสิพาไปกินตับ ปอบต
เชิญคุณน้องมารับที่คุณเด้อ
ข้างล่างมืดเลย
เขาข้างในเดี๋ยวบ่แตกแล้ว เฮ้ย มันลดก็ได้
ตาไอ้เหลือโดนพอแห้งแล้ง ใจดาพ่อตกแรงเข้ามาไอ้กันแต่ตา กันเดียว ที่ก็จะไป กอดกันปากเป้าเที่ยวต้องเงินแม่ใจ ลูกเดียวไอ้ทั้งเจ้า แม่น้อง อย่าหวังใจอย่าเฝ้าเป็นไปหลายต่างให้เหลือตนพ่อแม่นางทั้งบ้านเป็นตาคืนทรง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิ้วโกงอย่ามัวคอนเทนต์อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้าพ่อตกแรงลงมาให้เห็นแต่ตา กันเดียว ขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันปานควายหูเดียวก็เงินแม่ใส่ลูกเดียวไอ้เกิดน้ำเจ้า แท้นอ
ตรงนี้เต้นนะคะไม่เกี่ยวนะคะ